สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเด็กอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับ แมวพันธุ์นี้ก็จะเป็น พันธุ์ American Shorthair ก็จะเป็นคุณแม่ มือหนึ่งก็ ขณะที่นำมาทำหมันก็ น้องอยู่ในช่วงที่ เลี้ยงลูกอยู่ ซึ่ง ลูกของ เขาก็อายุอยู่ในช่วงประมาณ1เดือน นิดๆแล้วก็ยังดูดนม คุณแม่อยู่ แต่ว่าเนื่องจาก คุณแม่ก็มีภาวะของการ อยากผสมพันธุ์อีก มีตัวผู้มาเกี่ยวพาราสี ก็เลยกลัวที่จะแบบ เป็นสัดหรือว่า ท้องเป็นคอกที่สอง ก็เลยตัดสินใจ ตัดปัญหาของต้นเรื่อง การที่จะทำให้ มีปริมาณแมวเพิ่มมากขึ้น โดยที่เจ้าของก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยนำมาทำหมัน ซึ่งเป็น วิธีการคุมกำเนิด ที่ค่อนข้างดีที่สุด แล้วก็มีปัญหาน้อยที่สุด และก็จบเจ็บแต่จบ สำหรับหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถาม อาจจะสงสัยว่า ในช่วงที่แมวเลี้ยงลูกอยู่ ทำหมันได้ด้วยเหรอ หรือไม่ก็อาจจะมีคำถามว่า แมวเลี้ยงให้นมอยู่ สามารถ นำมาทำหมัน แล้วลูกจะกินนมต่อได้ไหม แล้วก็บางท่านก็คิดว่าแมวลูกยังเล็กอยู่อาจจะไม่ผสมพันธุ์ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา มีปริมาณแมวงอกเพิ่มมากขึ้น ซึ่งวันนี้ คุณหมอก็ได้ให้ความรู้กับเจ้าของไป เจ้าของก็เลยตัดสินใจนำน้องมาทำหมันสำหรับ3คำถาม คุณหมอช่วยอธิบายสำหรับท่านที่อาจจะเจอปัญหาเดียวกันในเรื่องของแมวเลี้ยงลูกอยู่แต่ว่าอยากผสมพันธุ์อีกค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่น้องแมวเพศเมียเมื่อคลอดลูกแล้วจะสามารถกลับสัดได้ทันทีค่ะ แล้วก็ พร้อมผสมพันธุ์ได้ทันทีหลังจากที่คลอดลูกนะคะ เนื่องจากว่ามีตัวผู้อยู่รอบๆข้างค่ะ เราจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากควบคุมประชากรก็พาน้องมาทำหมันนะคะ โดยหลังคลอดลูกประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งขึ้นไปก็สามารถพามาทำหมันได้ตามปกติค่ะ แม้ว่าลูกจะยังทานนมดูดนมอยู่นะคะ ก็จะสามารถทำหมันได้โดยเราจะ <coughs> ทำแผลผ่าตัดอยู่ข้างลำตัวนะคะ ไม่ให้ไปรบกวนบริเวณเต้านม ไม่ทำให้เกิดเต้านมอักเสบติดเชื้อจากการที่มีแผลผ่าตัดอยู่ใกล้ตัวเนื้อนมนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดทำให้เกิดแผลผ่าตัดบริเวณหน้าท้อง เราก็ใกล้น้ำนม แล้วก็ต่อมน้ำนมที่มันแอคทีฟอยู่อะค่ะแผลอาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย เนื่องจากน้ำนมก็เป็นสารอาหารของกลุ่มแบคทีเรีย มีทั้งสารอาหารน้ำตาลต่างๆนะคะ หากทำไม่ดีก็มีโอกาสที่จะ แผลแตกได้ค่ะเราก็เลยเลือกทำข้างลำตัวลดการรบกวนของ ลูกๆที่บริเวณหน้าท้องค่ะก็จะเห็นได้ว่านมเขายังออกมาอยู่นะคะในช่วงหลังคลอดลูก1เดือนครึ่งนี้ค่ะซึ่งลูกๆจะยังไม่ได้หย่านมดีนะคะกว่าจะหย่านมบางตัวก็เลี้ยงเด็กๆไปถึงอายุ2เดือนเลยค่ะ ก็อีกประมาณ2สัปดาห์ลูกๆก็จะครบอายุ2เดือนนะคะคุณแม่ก็จะตัดไหมพอดีกันค่ะก็สามารถช่วย ควบคุมประชากรแล้วก็ช่วยให้ลูกๆก็ยังทานนมไปได้ในอีก2สัปดาห์นี้ค่ะ
ในลักษณะของการดูแลแม่แมว ซึ่ง ยังให้นมลูกอยู่แต่เอามาทำหมันนี่สิ่งที่ต้องแบบ ควรคำนึงถึงเรื่องหลังจากที่เราเอามาทำหมันแล้วลูกๆยังสามารถดูดนมได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ หลีกเลี่ยงการที่จะแบบกระทบกระเทือนกับแผล นอกจาก เรื่องของแผลแตกแล้วบางทีลูกๆนี่แหละถ้ายังไม่หย่านมก็จะแบบ กระจองงอแงไปแบบกัดไหมอะไรออกได้ซึ่งตัวนี้เราก็คำนวณแล้วว่า ตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับแม่แมวในเรื่องของการระหว่างที่แผลสมานกับระหว่างลูกๆที่จะดูดนมหรือว่าจะกัดไหมออก ซึ่งลูกก็วัยกำลังซนอยู่ประมาณอายุประมาณ3ก็คือเหมือนกับประมาณ1เดือนครึ่งก็ กำลังคันฟันกำลังขี้เล่นเลย แล้วก็คุณแม่ก็ทำหมันไปก็แต่ในช่วงที่เรานำมาทำหมัน ก็จะพบว่ามีน้ำนมออกมา คุณแม่ก็จะเหมือนกับกระวนกระวายเหมือนกับคิดถึงลูกเหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่แบบอาจจะมีนมคัดเต้าได้บ้าง แล้วก็คือแบบอยากกลับไปหาลูกแต่ว่าตัวนี้ก็ พักฟื้นที่คลินิกอันยองอยู่คืนนึง แล้วก็เพื่อดูแลว่าแผลมีปัญหาอะไรหรือเปล่าสำหรับตัวที่เหมือนกับมีน้ำเป็นเลือดๆออกมานี่น่าจะเป็น อวัยวะเพศเขาเป็นสัตว์ได้ไหมคะเป็นประจำเดือนเขาได้ไหม
ได้ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่าแมวมีประจำเดือนได้ไหมสำหรับตัวนี้ พอดีเราเจอเพราะว่าเหมือนกับเขายังอยู่ในภาวะที่แบบสลบอยู่ไม่ได้เลียออกปกติเรา จะสังเกตพวกน้ำ ประจำเดือนของแมวไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันมีปริมาณที่ไม่เยอะแค่มันแบบไหลออกมาเป็นหยดๆบางทีแมวก็เลียไปก่อน ก็สังเกตไม่เห็นแต่ตัวนี้เนื่องจากเขาไม่ได้มีแบบยังไม่ฟื้นตัวดีก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเลียออกได้แล้วก็ให้เห็นว่า ถ้าน้ำสีแบบนี้ก็เป็นน้ำสีของแบบ เป็นระบบที่เขาติดสัดหรือว่าเป็นสัดนั่นเองภาวะเป็นสัดซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้น นอนก็อยู่ในท่าที่ไม่งอคอไม่คอพับ ถ้าคอพับก็อาจจะทำให้ระบบ ของแบบการระบบการหายใจติดขัดก็อาจจะทำให้เขาแบบฟื้นตัวช้าหรือว่าหายใจลำบากได้ มิฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราแบบแนะนำให้เราแบบเฝ้าจนเขามีสติกลับมาก็คือโดยรวมแล้วถ้าเป็นที่อันยองก็จะให้อยู่ที่เราหนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ก่อนเที่ยงมารับสิ่งที่เราทำให้ก็จะมีเรื่องของ การดูแผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตรวจแผลแล้วก็มีป้อนยาลดอักเสบก่อนกลับบ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อความแน่ใจว่ากลับไปบ้านแล้วเขาจะปลอดภัยตลอดระยะเวลาที่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลค่ะ ก็เช็คแผลทุกไหมทุกปมให้ชัวร์ดูว่าแผลมีน้ำอักเสบหรือว่ามีเสียเลือดอะไรไหมนะคะ ก็ทำซ่อมแซมให้กลับมาสู่ภาวะปกติมากที่สุดก่อนจะส่งน้องๆกลับสู่มือเจ้าของนะคะ แล้วก็ไปพักฟื้นต่อที่บ้านค่ะ
สำหรับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่เขาค่อยๆฟื้นขึ้นมาจากการนอนตะแคงแล้วก็เขาก็ค่อยผงกหัวซึ่งในเรื่องของสติสัมปชัญญะที่เขาจะค่อยๆกลับมาก็เขาอาจจะมีภาวะของการสั่น เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นเพราะเวลาที่เขาหลับไปหรือว่าวางยา ระงับความรู้สึกเขาก็อาจจะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงเพราะว่ากิจกรรมต่างๆเขาแบบลดลงคราวนี้เขาก็ค่อยฟื้นค่อยๆลุกมาเป็นนั่งท่าหมอบก็จะตั้งน้ำตั้งอาหารไว้ เรื่องของน้ำเรื่องของอาหารตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญก็คือต้องให้เขาแบบกินเองตอนนี้ก็อาจจะตั้งเพื่อแบบ ล่อให้เขาแบบอยากอาหารแต่ว่าเราจะไม่ป้อนเรื่องของน้ำอาหารนมเราจะไม่ป้อนในสภาวะที่แมว หลังจากวางยาสลบอยู่ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขากลับมามีสติค่อนข้างที่จะดีแล้วเขาก็ กินเองได้แบบ อย่างหิวโหยนั่นแหละ ซึ่งสำหรับตัวนี้ คุณหมอมีอะไรแนะนำไหมสำหรับแมวที่ ให้นมลูกอยู่หรือว่าลูกยังไม่หย่านมทำหมันได้ไหมคะ
ตามภาพเลยค่ะ ก็ทำได้ค่ะ ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังภาพเลย
ก็ อันนี้ก็จะเป็น ทำหมันเสร็จเรียบร้อยนอนหนึ่งคืนแล้วก็กินข้าวกินอาหาร ฉี่ได้ สภาพทุกอย่างแบบระบบทุกอย่างทำงานได้ปกติคราวนี้ก็มาเช็คดูแผลเพื่อที่จะ ให้เจ้าของมารับกลับ ก็ จำเป็นสิ่งสำคัญก็คืออย่าให้น้องเลียแผลก็คือใส่เสื้อสำหรับแมวในเรื่องของการป้องกันการเลียแผลในเพศเมียก็ใส่เสื้อค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จเนาะค่อนข้างที่จะมีน้อยตัวที่มีปัญหาไม่ชอบใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเสื้อมันจะพอดีตัวแล้วมันไม่เทอะทะ
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งหรือว่าใช้แบบกินอาหารมันจะไม่ติดถ้าเป็นคอล่าบางทีแมวตัวไหนที่ไม่เคยใส่มันจะมีปัญหาเรื่องของการแบบเคลื่อนที่หรือว่าการกินอาหาร สำหรับตัวนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจแผลแบบนี้โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็แผลที่ดีคือไม่มีน้ำอักเสบไม่บวมนะคะปากแผลชนกันปกติก็แมวไม่มีความเจ็บปวดมากนักนะคะก็ถือว่าเป็นแผลที่ดีนะคะก็จะสังเกตว่าวิธีทำแผลก็ไม่ยากนะคะแค่เปลี่ยนผ้าพันแผลผ้าปิดแผลแล้วก็ใส่ยาเบตาดีนที่ปากแผลนะคะอาจจะไม่ต้องทำทุกวันค่ะเพราะว่าบางทีการลอกเทปทุกวันน้องแมวอาจจะไม่ชอบแล้วก็มีความเจ็บจากการลอกเทปมากกว่าเจ็บจากแผลผ่าตัดค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ เช็คดูแผลปกติก็ใช้เบตาดีนทา แต้มบริเวณปากแผลแล้วก็ปิดแผลด้วยผ้าสะอาด ถ้าเทปเหนียวมากก็ติดให้พอเหมาะที่จะแบบป้องโปรเทคแผลเพื่อไม่ให้เปียกน้ำหรือว่า ป้องกันการสะกิดเพราะจาก การใช้ชีวิตเพราะว่าเนื้อตรงนั้นก็เป็นบริเวณที่เหมือนเรากรีดเป็นแผลใหม่ก็ต้องโปรเทคนิดนึงแผลก็จะหายอยู่ในช่วงประมาณ 7-10 วันก็จะสามารถตัดไหมได้ ในการที่เรา ดูแลแผลวันนี้ก็เรียบร้อยดีสามารถกลับบ้านได้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณคลินิกอันยองและขอบคุณเจ้าของที่ให้เราดูแล สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถมาที่อันยองได้นะคะสำหรับเรื่องการผ่าตัดทำหมันในแมวที่เลี้ยงลูกอยู่ค่ะ